เมื่อมีเด็กหลับในโชว์ของนนท์ธนนท์
เหรอฮะ แล้วผมจะเล่นเพลงเร็วหลังจากนี้ได้ไหมฮะ Twinkle, twinkle, little star เหมือนเขาไปแล้วล่ะ
อ๋อ
เขาไปแล้ว
โอเคครับ
แล้วเหมือนเขาไปสักพักแล้วด้วย เหมือนเขาจะไปตั้งแต่สองเพลงแรก ทำไมฮะ ตอนช่วงกิจกรรมนี่คือวิ่งเล่นรอบงานเยอะเหรอฮะ ไม่กล้าเล่นเพลงเร็วเลยว่ะ ลำบากใจเลยอะตอนนี้เดี๋ยวนะ ผมผมเล่นได้ใช่ไหม ตอนแรกอะผมนึกว่าดนตรีของเรามันหนวกหู ผมถึงขั้นแบบจะหันไปบอกทีมทีมงานซื้อหูฟังให้น้องไป เพราะภาพที่เห็นนั้นมันดูบั่นทอนนักนักดนตรีของเรามาก แต่ว่าอ๋อน้องเหนื่อย น้องง่วง เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงเร็วกันนะครับ